อะไรวะ นั่นแหละ เอบีก็ไลฟ์ ทวีตอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม First One Gaming <laughs> วันนี้เรามาอยู่ในเกม PUBG PUBG ขอรับของก่อน เสียงดังไปปะวะ ไม่หรอก กำลังดีแหละ คิดเองเออเองไปหมดเลย ไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย ผมเนี่ยไหวปะเนี่ย จะได้ชุดกระต่ายละ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ ไหนๆก็กลับมาเล่นละ ผมแรงโกนะทุกคน จอก บอกเจ๋ง มาเล่นอันนี้ดีกว่า ผมชอบเล่นอันนี้มาก TDM เฮ้ย จะมีคนเล่นปะวะ <laughs> ดึกขนาดนี้ น่าจะหาห้องนานเลยทีเดียว นี่แป๊บเดียวว่ะ ตะลุย TDM ยาวๆ ลองปิดเสียงเฉย ผมเล่น4 นิ้วนะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งมากนะ เพราะไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ โอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่เล่นเลย PUBG อ่ะ
Team match, let's go.
เพิ่งกลับมาเล่นไม่นานอ่ะ สเปรย์ไป ก่อนเลยอ้าว
Cover me! First point for the red team!
อ้าว มาโชว์กาก เมื่อกี้ไม่เห็นเลยอ่ะ
No mercy!
อ้าว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ดึกแล้วเบลอ
Reloading!
ดึกแล้วเบลอสุดๆ โอ้โห โอ้โห แจกสุดๆเลยตอนนี้
Killing spree for the red team!
เอขวาเข้า เข้าปะวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าอยู่ อ้าว โอ้โห เห็นเขาก่อนยิงไม่โดน โอ้โง่เกิน สเปรย์ไม่โดนอะไรวะเนี่ย ขอฮิวก่อน เนี่ย เฮ้ย เอ๊ะผมแจกไปเยอะมากเลยอะ What อ๋อมาแจกโชว์นะ
Nice shot! Enemy down!
ต้องเอาจริงแล้ว
Expired!
ลองเอาจริงว่ะ
Nice shot! Reloading!
มันยิงกันอยู่ไหนกันวะ
Killing spree for the blue team!
มาเอาจริงอะต้องเอาจริงโชว์บ้าง
Expired!
ข้อ3ปีนขึ้นไปเก็บแล้วก็ยิง
Clear! The red team is in the lead.
อย่า สองตัว แม็กหมดกระโดดไม่ติดอีก เถย เมื่อกี้สองตัว
Cover me! Reloading!
โอ้
No mercy! Cover me!
อ้ายเพื่อนบัง
Reloading!
แม็กจะหมด จะไปเก็บลูกกระสุนซะหน่อย
Target down!
เป็นลาดเพื่อนนะ เหลี่ยมทุกดอก
Enemy down! Cover me!
เนี่ยตายอยู่แล้วแหละ โอ้โห
Kill!
เอ้าแม็กหมดอีกน่าจะกด reload ก่อน อยากได้อาร์คจัง ไหนวะ
Reloading!
อื้อหือ
Be careful!
เปลี่ยนปืนเล่น
You're losing the game.
เลย จะแพ้แล้ว
The red team is about to win! Clear!
ปืนนี้ก็ดีนะ SMG แม็กเยอะดิ
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
เอ้ายิงไม่ตาย โอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
Nice shot!
ยิงอย่างคมอะ แย่ละจะแพ้ละ รอเขาดันมาดิเพื่อน
Red team victory!
โอ้จบแล้วแพ้เฉย3ตัวเองอะ 1.1 เฮ้ตอนนี้ผมเล่น RK นะ แต่ PUBG เอ้ย PUBG ไม่เล่นโดดร่มก็ไม่ได้อะ คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ขอมาตะลุยไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ที่ชอบอะมันสนุกดี โหมดนี้ ปั๊มเวลก่อน ปั๊มเวล QBU เวล EVO เพิ่ง20เอง แต่ก่อนมันขึ้นไวผมรู้สึกว่าแต่ก่อนมันขึ้นไวกว่าเนาะ เดี๋ยวนี้รู้สึกขึ้นช้า
Team match, let's go.
เฮ้ยอยากได้ พกสกอร์เปียน อยากได้เวกเตอร์อยากได้อาร์ค ได้ยินเสียงระเบิด เอ๊ะทำไมเงียบจังเลย
First point for the red team!
โอ้สองตัว เรียก QBU มาด้วยดิ ตัวทอง ปืนพกได้ยอ
Nice shot! Reloading!
เอ๊เพื่อนเปิดไมค์ว่ะ ปิดกัน รำคาญเกิน
Cover me!
ได้สักตัวก็ยังดี
Expired!
เอ๊เฮ้ย เกือบรอดละนิดเดียว จะปั๊มเวล QBU แต่ยังไม่ได้สักคิวเลย โอ้โหยูซี่ระยะนี้ เกิน ไป มันจะเก่งเกินไปละ อ่ะบะ เล่น QBU ไม่เป็นอ่ะ
Killing spree for the red team!
นี่เล่น QBU ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ยสักตัวเนี่ย
Reloading!
เอ้ายิงไม่ตายอีก
The red team is in the lead.
เอาจอก เกิน พอเลยพอเลย ก็ไม่เห็นอีกไม่ได้มองจบจัดเลย เอ้าผมแต่งปืนไม่ได้กดตกลงแน่เลย อีกละ เฮ้ยจอกจังเลยวะจอกจังเลยวะ 0.3
Cover me!
เอ้าเว้ยเข้าข้างอีกแล้ว
Target down! No mercy!
เฮ้ยออฟอีกอะ อะไรวะถ้าไม่ยิงไม่ตายวะ ไม่ตายหรือไม่โดน
Reloading!
Be careful! You're losing the game.
เพื่อ โอ้โห ผมเล่นอย่าง
The blue team doesn't have a lot of time left.
นี้ โคตรกระจอกอะ แพ้สองตาติดเลยเหรอเพื่อน
Expired!
ยูซี่อะสู้ไม่ไหว
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
ยูซี่มันไม่เหมือนในคอปอะ คอปนี่ดีดเป็นม้า
No mercy! Cover me!
Red team victory!
แย่ ผมโดนตัวสุดท้ายเลยนะ ดูดิ 0.6 อุ้ย ไม่อยากจะเอาลงเลยเล่นอย่างนี้ จอกเกิน มีเล่นอย่างอื่นไหม ขออีกตาแล้วจบคลิปไอ้เหี้ย นี่จอกขนาดนี้ไม่ต้องอัดก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรอยากลงเพราะไม่มีอะไรจะลงอะ เฮ้ย มีของอะไรสุ่มได้ป่าวะ สุ่มไปหมดแล้ว ตาสุดท้ายนะทุกคน มาชนะก่อนชนะปิดซะหน่อย ผู้หญิง อุ้ยลืมใส่ของแต่ง อีบ้าเอ้ย
Cover me!
มัน ยิงรัวได้แค่ไหนวะเนี่ย
Reloading!
Team match, let's go.
มา ลองเล่นดีๆดีกว่า
First point for the red team!
โอ้โห
Enemy down! Cover me! Reloading!
กาสู้ไม่ได้ จริงๆถ้าคนเล่นเก่งก็สู้ได้แต่ผมก็จอกไงแค่นั้นแหละ
Target down! Expired!
เสียงระเบิด
Cover me!
อ้าวโดนเต็มๆเลย ไม่ได้มองพื้นด้วยอยู่ตรงไหน ระแวง
Dead! Reloading!
เฮ้ย ทำไมมันยิงแรงเนาะ มองไม่ค่อยจะเห็นเลย4 วินาทีอะบัง จอ อ้าวเมื่อกี้เห็นมันวิ่งชิดไปแล้วไม่ใช่หรอ
No mercy! Killed!
เอามาเข้าข้างเฉย พี่จริงจังอยู่นะทุกคน เข้าสู่โหมดเงียบ พี่ ไอ้บ้า
The blue team is in the lead.
นี่ตัว นี่
No mercy!
ไอ้ชอบไปกดแชทจังเลย อะไรวะกดไอ้นี่ไม่ค่อยจะติด เลย
Cover me! Nice shot! Reloading! Cover me!
เสียงระเบิด ปามาปากลับ ชุบ ชุบ
No mercy! Killing spree for the blue team! Reloading!
ควิกสโคป
Expired! Cover me! Enemy down!
เฮ้ยเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
No mercy!
เอาแล้ววะเอาแล้ววะเอาแล้ววะ
Reloading!
เอาแล้วว่าทีมเขา
Target down! Cover me!
ยิงกับโป ไม่ถึงแฮก
Reloading!
โปเพเยน
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
9ตัว10ตัวเอ้ยสเปรย์ไม่โดน
Reloading!
สเปรย์ไม่โดนเฮ้ย
Great! You're about to win!
10ตัวแล้ว
The blue team is about to win.
เอาเรื่องเกิน เอามองไม่เห็นโอ้ไม่ได้ยินเสียงอีก
Killing spree for the blue team!
เฮ้ย เพื่อนไม่การหน้าโอ้โห เฮ้ยชนะปิดท้าย พร้อมกับ MVP
Target down!
Blue team victory!
โอ้โห มัวแต่กดรีโหลดอะ17ตาย5โอ้โหโหดเกินโหดเกินทุกคน แจกเบอร์ด้วยเป็นไง หล่อเทพละ <laughs> โคตรโหดอ่ะโคตรโหด โคตรโหดอ่ะ ไม่เล่นละ QB อุน เล่นไม่ได้เลย เล่นไม่ได้ นี่สไนดีวะ นี่ พกแต่งเต็ม ขาดพันท้ายเวล10เวลเสียบอ่ะเวลเสียบ ผมเล่นแต่ไอ้นี่ปืนอื่นไม่ค่อยได้เล่นเลย เนี่ยเล่นแต่สกา AK ไม่เล่นเลย งั้นผมก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า แหวะ